สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับดาวเสาร์หรือเลข 7 ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ดาวที่หลายคนได้ยินชื่อแล้วถึงกับถอนหายใจ แต่จริงๆ แล้ว ดาวเสาร์ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ มีมุมเท่ๆ อยู่เยอะเลย รับรองได้ ดาวเสาร์คือดาวบาปพระเคราะห์ที่แทนโทษ ทุกข์ ความล่าช้า ความหนัก ความแน่วแน่ และแน่นอน ความอดทนระดับตำนาน
ไฟของดาวเสาร์ไม่เหมือนดาวอื่นนะคะ เขาเป็นไฟด้านๆ ไฟคุกรุ่น ไฟสุมขอน แบบที่เผาช้าแต่แรง เผาถึงใจ เรียกได้ว่าเป็นดาวที่สอนเราให้อดทน ไม่ยอมแพ้ และมีวินัยอย่างแท้จริง
แต่ก่อนจะไปดูอิทธิพลด้านดวงชะตา เรามารู้จักเทพประจำดาวกันก่อน ตามตำราเล่าว่า พระอิศวรส่งร่ายพระเวทให้พยัคฆ์10 ตัว กลายเป็นธุลี แล้วขอด้วยผ้าสีดำ ประพรมน้ำอมฤตจึงกำเนิดเป็นเทพ กายสีดำ ทรงเสือเป็นพาหนะ ฟังดูดุดันขนาดนี้ ไม่แปลกเลยที่ดาวเสาร์มีกำลังดาวเป็น10และใช้เวลามากถึง2 ปีครึ่งต่อหนึ่งราศี
อิทธิพลของดาวเสาร์ต่อชีวิต ดาวเสาร์สื่อถึงความทุกข์ ความล่าช้า อุปสรรค ความมั่นคง และอสังหาริมทรัพย์ เวลาที่ดาวเสาร์ให้ผล มักจะมีเรื่องให้เหนื่อยก่อนสำเร็จเสมอ เหมือนครูฝึกโหดๆที่บอกว่า อยากเก่งเหรอ วิ่งอีก10 รอบ แต่ขณะเดียวกัน ดาวเสาร์ยังมอบพลังของความรับผิดชอบ การวางแผน การฝ่าฟันปัญหา และการทำงานหนักแบบไม่ท้อ เรียกได้ว่า ถ้าคุณผ่านช่วงดาวเสาร์ได้ คุณจะเก่งขึ้นแบบคูณ10 เท่าของกำลังดาวเลยทีเดียว
ลักษณะคนที่มีดาวเสาร์เด่น มักเป็นคนผิวเข้ม หน้าคม กระดูกชัด คิ้วเข้ม บางคนดูนิ่งๆ ดุดุแต่จริงๆ ใจดีมาก พูดน้อยต่อยหนัก ไม่ค่อยเล่นมุก แต่ถ้าเล่นทีคือฮาแตกค่ะ เพราะมุกจะตรงไปตรงมาแบบเสาๆ บุคคลที่เกี่ยวข้องกับดาวเสาร์ได้แก่ คนแก่ คนหัวโบราณ เกษตรกร คนทำงานหนัก คนที่รักความมั่นคง สถานที่ที่ดาวเสาร์ดูแลคือ ไร่นา ป่าไม้ และเรือนจำ
ด้านกายวิภาค ดาวเสาร์เกี่ยวกับ กระดูก เส้นเอ็น และหัวเข่า เพราะฉะนั้นเวลาปวดเข่า อย่าเพิ่งโทษอายุ บางที ดาวเสาร์กำลังส่องก็ได้นะคะ สีประจำดาวคือสีดำและม่วงเข้ม อัญมณีคือนิล ส่วนสัตว์คู่ดาวได้แก่ เสือ งู และพญานาค เป็นสัตว์ที่มีพลังนิ่ง ลึกลับ สะท้อนความแข็งแกร่งของดาวเสาร์ได้เป็นอย่างดี และพืชคู่ดาวคือไม้ยืนต้น สื่อถึงความมั่นคงและการเติบโตแบบช้าแต่ยั่งยืน
แม้ดาวเสาร์จะถูกมองว่าเป็นดาวแห่งความทุกข์ แต่ในเชิงโหราศาสตร์นั้น ดาวเสาร์คือครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สอนให้เราก้าวข้ามอุปสรรค พัฒนาวินัย และสร้างรากฐานชีวิตที่มั่นคงที่สุด จำไว้นะคะ ดาวเสาร์ไม่ใช่ดาวให้กลัว แต่เป็นดาวที่ช่วยให้เราเติบโตแบบจริงจัง และที่สำคัญผลลัพธ์จากดาวเสาร์มักคุ้มค่ามากเสมอ เพราะความสำเร็จที่ผ่านบททดสอบมักเหนียวแน่นกว่าสิ่งใด ขอให้ทุกท่านรับพลังแห่งความมั่นคงจากดาวเสาร์และใช้พลังนี้วางแผนชีวิตอย่างมั่นคงแข็งแรง แม้เส้นทางจะช้า แต่ถึงแน่นอนค่ะ
และเพื่อให้เข้าใจ อิทธิพลของดาวเสาร์มากยิ่งขึ้น เราจะพาทุกท่านไปดูว่า เมื่อดาวเสาร์เดินเข้าแต่ละภพหรือแต่ละเรือนในดวงชะตา เขาจะให้ผลอย่างไรบ้าง เตรียมใจให้พร้อมนะคะ เพราะดาวเสาร์ไม่ได้มาแบบเบาๆ แต่ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบสบายๆ ไม่เครียดแน่นอน ดาวเสาร์เข้าสู่ภพที่หนึ่งตนุ เกี่ยวข้องกับลัคนา ตัวตน เมื่อดาวเสาร์ย้ายเข้าภพนี้ ทางโหราศาสตร์เรียกว่า เสา ทับ ลัค ชีวิตช่วงนี้ต้องระวังขั้นสุด สิ่งที่ไม่คิดว่าจะเกิด หรือไม่อยากให้เกิด มีโอกาสเกิดขึ้นสูงมาก เหมือนมีถ่านที่มีไฟคุกรุ่นวางอยู่ที่มุมบ้านไม้ที่พร้อมจะไหม้ได้ทุกเวลา ปัญหาต่างๆ จะรุมเร้า ทั้งการงาน การเงิน โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพ ต้องระวังเป็นพิเศษทั้งของตัวเองและคนที่คุณรัก
บอกได้เลยว่า คุณจะเข้าสู่โหมดจริงจังขั้นสุด บางคนเปลี่ยนบุคลิกไปเป็นคนเงียบขึ้น คิดเยอะขึ้น ช่วงนี้ให้หมั่นทำบุญเยอะๆ และใช้ชีวิตอย่างมีสติ และไม่ประมาท แต่ก็ยังมีข่าวดีนะคะ คือ ดาวเสาร์จะช่วยให้คุณมีสมาธิ มีวินัย ตั้งใจสร้างอนาคตแบบค่อยเป็นค่อยไป ชีวิตเหมือนเริ่มสร้างตึกใหม่ ช้าแต่แข็งแรงค่ะ
ดาวเสาร์เข้าภพที่สองหรือกดุมภะหมายถึง การเงินทรัพย์สิน ภพนี้ดาวเสาร์จะสอนเรื่อง เงินทุกบาทมีค่า รายรับอาจจะช้าหน่อย แต่สะสมได้ บางทีมีรายจ่ายจำเป็นเข้ามาแต่ปวดหัวเบาๆ แต่ผลดีคือ คุณจะจัดระเบียบทรัพย์สินเก่งขึ้น วางแผนการเงินแบบมืออาชีพ และสร้างทรัพย์สินระยะยาวได้ดีมาก อสังหามาแนวแนวดาวเสาร์เลยค่ะ
ดาวเสาร์เข้าภพที่ 3 สหัชชะ เกี่ยวกับสื่อสาร ญาติพี่น้อง ยานพาหนะ การเดินทาง ดาวเสาร์เข้าภพนี้ทำให้คุณมีโอกาสเดินทางบ่อย หรือมีเรื่องให้ปวดหัวกับยานพาหนะ เช่น รถเสียบ่อย และดาวเสาร์ยังทำให้คุณคิดก่อนพูด หยุดก่อนจะโพสต์ การเรียนรู้อาจจะช้า แต่จำแม่น โฟกัสลึก กับพี่น้องหรือเพื่อนใกล้ชิดก็จะจริงจังขึ้น ต่างคนต่างยุ่งเรื่องงาน แต่ก็ยังผูกพัน บางคนอาจเกิดปัญหากับญาติ หรือเพื่อนในที่ทำงาน ซึ่งอาจมาจากเรื่องเล็กๆ ที่เก็บสะสมไว้นานๆ ช่วงนี้ต้องระวังคำพูดและการสื่อสาร เพราะมีโอกาสเกิดความเข้าใจผิดได้
ดาวเสาร์เข้าภพที่ 4 พันธุ เกี่ยวกับบ้าน ครอบครัว รากฐาน ตรงนี้ดาวเสาร์ทำให้เรื่องบ้านเด่นมาก อาจต้องซ่อมบ้าน ซื้อบ้าน หรือย้ายบ้าน บางคนรู้สึกอยากอยู่เงียบๆในมุมของตัวเอง ความสัมพันธ์ในบ้านอาจเคร่งขรึมขึ้น แต่มั่นคงขึ้น เรียกได้ว่าเป็นช่วงสร้างฐานชีวิตใหม่ เหมือนลงเสาเข็ม เสียงดังกว่าเดิม แต่แข็งแรงกว่าเดิมค่ะ
ดาวเสาร์เข้าภพที่ 5 ปุตตะ ความรัก ลูกหลาน ความคิดสร้างสรรค์ ดาวเสาร์เข้าเรือนนี้ทำให้รักจริงจังขึ้น บางคนได้เรียนรู้บททดสอบบางอย่างในความรัก ใครที่คบกันเล่นๆ อาจไปไม่รอด แต่ถ้าเป็นรักแท้จะยิ่งมั่นคง เรื่องลูกหลานอาจต้องช่วยดูแลเพิ่มเป็นพิเศษ ส่วนงานสร้างสรรค์แม้จะช้า แต่จะออกมาดีมาก เป็นงานที่มีคุณภาพแบบละเอียดเป๊ะๆ
ดาวเสาร์เข้าภพที่ 6 อริ เกี่ยวกับงานประจำ สุขภาพ อุปสรรค ดาวเสาร์ชอบภพนี้มากค่ะ เพราะเป็นเรือนงานหนัก งานจริงจัง คุณจะจัดระบบชีวิตดีขึ้น งานมีความรับผิดชอบเพิ่ม แต่ทำแล้วมั่นคง สุขภาพเน้นกระดูก เข่า หลัง โดยรวมเป็นช่วงที่แก้ปัญหาเก่งขึ้นแบบชัดเจน ดาวเสาร์เข้าภพที่ 7 ปัตตนิ เกี่ยวกับคู่ครอง หุ้นส่วน ภพนี้ใครที่มีแฟน ความรักจะจริงจังมาก บางคู่ที่ไม่มั่นคงอาจไปต่อไม่ได้ หรือบางคู่ คนรักทำให้เดือดร้อน แต่คู่ที่รักกันจริงจะเหนียวแน่นขึ้นมาก สำหรับคนโสด ดาวเสาร์อาจพาคนที่อายุมากกว่า หรือคนบุคลิกสุขุม เข้มๆเข้ามา แต่ต้องคุยกันแบบยาวๆ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ความรักสายเสา ช้าแต่ชัวร์
ดาวเสาร์เข้าภพที่ 8 มรณะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ การเจ็บป่วย การพลัดพราก มรดก ต่างประเทศ ภพนี้ดาวเสาร์มาหนักนิดนึง อาจต้องเคลียร์หนี้ หรือเจอการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันตั้งตัว หรือบางคนอาจเจอกับการพลัดพราก หรือพบเจอกับการเจ็บป่วยที่ต้องใช้เวลาในการรักษา แต่ผลดีคือคุณจะเข้มแข็งขึ้นมาก เป็นช่วงลอกคราบชีวิต เหมือนงูเสาเขาสอน บางคนได้ปลดหนี้บางส่วน หรือจัดระบบการเงินใหม่ให้มั่นคงกว่าเดิม
ดาวเสาร์เข้าภพที่ 9 สุภะ เกี่ยวกับการศึกษา ศาสนา ความเชื่อ การเดินทางไกล ดาวเสาร์เข้าภพนี้ทำให้สนใจเรื่องลึกซึ้งมากขึ้น ทั้งศาสนา ปรัชญา หรือการเรียนต่อ เป็นช่วงเปิดโลกแบบจริงจัง การเดินทางไกลอาจเกิด แต่ต้องวางแผนดีๆ ทุกอย่างจะเป็นระบบระเบียบมากเป็นพิเศษ เรียกได้ว่าเที่ยวสไตล์เคร่งครัด ไปเที่ยวแต่ก็ยังมีตารางเหมือนทำงานค่ะ
ดาวเสาร์เข้าภพที่ 10 กัมมะ เกี่ยวกับอาชีพ เกียรติยศ ใครที่มีดาวเสาร์เข้าเรือนที่ 10 เตรียมรับบทหนักในงานได้เลย งานอาจจะหนัก เหนื่อยกว่าเดิม บางคนความเหนื่อยที่นำไปสู่ความสำเร็จใหญ่ แต่บางคนงานอาจสั่นคลอน ตำแหน่งที่เคยดีกลับเปลี่ยนไป เจ้านายไม่ไว้วางใจ อุปสรรคเรื่องการงานมีมาช้าๆ แต่แก้ไขยาก ช่วงนี้ต้องตั้งสติในเรื่องการงานให้มาก พยายามทำงานทุกอย่างอย่างโปร่งใสและรัดกุม
ดาวเสาร์เข้าภพที่ 11 ลาภะ เกี่ยวกับโชคลาภ ความหวัง มิตร เพื่อน เมื่อดาวเสาร์เข้าภพนี้ คนที่หวังเรื่องโชคลาภอาจไม่เป็นไปตามหวัง เพื่อนฝูงอาจลดจำนวน แต่เพิ่มคุณภาพ คนที่เหลือคือตัวจริง ได้รับการช่วยเหลือจากคนอายุมากกว่า หรือคนมีตำแหน่งสูง ความหวังต่างๆ อาจช้าแต่สำเร็จ เหมือนปลูกไม้ยืนต้น ไม่ทันใจ แต่ยั่งยืนที่สุด
ดาวเสาร์เข้าภพที่ 12 วินาศ เกี่ยวกับความลับ สิ่งที่มองไม่เห็น การพักใจ หายนะ ดาวเสาร์ในภพนี้ คุณจะพบเจอกับเหตุการณ์แปลกๆ หรือสิ่งลี้ลับ และเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณอยากอยู่เงียบๆ ทบทวนชีวิต ตัดสิ่งไม่จำเป็นออก ชำระเรื่องเงียบๆในใจ บางคนเริ่มสนใจสมาธิหรือเรื่องจิตวิญญาณ เป็นช่วงเก็บตัวเพื่อเติบโตค่ะ เหมือนจำศีลเพื่อรอวันออกมาชุบตัวใหม่ค่ะ ไม่ว่าดาวเสาร์จะเดินเข้าภพใด เขาจะมาพร้อมบทเรียน ความจริง ความมั่นคง แต่จำไว้เสมอว่า ดาวเสาร์ไม่เคยมาเพื่อทำร้ายใคร แต่เพื่อสร้างเราให้แข็งแรงขึ้น ช้าแต่ชัวร์หนักแต่ได้ผล เสาร์สอนให้เราโตอย่างมั่นคงที่สุดค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของเรื่องราวดาวเสาร์ในวันนี้ค่ะ หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนเข้าใจพลังของดาวดวงนี้มากขึ้น ไม่ว่าจะอยู่เรือนไหนภพใด เสาร์ก็มาเพื่อสอนให้เราแกร่งขึ้น แข็งแรงขึ้น เหมือนมีเทรนเนอร์ประจำจักรวาลมาคอยดูแลชีวิตเรานั่นเองค่ะ ถึงจะโหดไปหน่อย แต่ผลลัพธ์ดีจริง ๆ นะคะ ถ้าชอบข้อมูลแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราเติบโตไปพร้อมๆ กับดวงของทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า เราจะพาไปเปิดดวง เปิดฟ้า เปิดโชคในหัวข้อที่เข้มข้นไม่แพ้ดาวเสาร์แน่นอนค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี และผ่านทุกพลังของจักรวาลไปด้วยความเข้มแข็ง เหมือนไม้ยืนต้นที่ยิ่งผ่านลมก็ยิ่งหยั่งรากลึกค่ะ สวัสดีค่ะ